ค่ะ คุณแม่ชื่อสุมนรัตน์นะคะ สุภรเศรษฐ์อ่ะน้องชื่อ
ชื่อณัฐสิทธิทรัพย์ทวีค่ะ
คือก่อนเริ่มเดิมทีเนี่ยน้องอ่ะใส่รองเท้าตั้งแต่อนุบาล ใส่มาประมาณสองปีใช่ไหมคะ แล้วแม่ก็จะกลับไปซื้อคู่ใหม่ แล้วพอไปวัดเนี่ยค่ามันเท้าน้องก็ล้มมากขึ้น แล้วเสร็จแล้วแม่ก็ไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์จะไปตัดหาร้านรองเท้าตัด มีคนแนะนำแหละเจ้าของร้านนะเขาแนะนำว่าให้มาหาคุณหมอที่นี่ พอมาถึงได้เจอคุณหมอ แล้วพอคุยวิธีการรักษาแม่รู้สึกว่ามันใช่ เพราะที่ผ่านมาคือ คุณหมอแค่ดูรองเท้าดูเท้าน้องไม่มีการเอ็กซเรย์ พอมาเจอคุณหมอที่ Bangkok Advanced เนี่ยเขาเอ็กซเรย์ก่อนเลยว่ากระดูกน้องล้มส่วนไหน มีปัญหาส่วนไหน ส่วนน้องเจอก็คือ กระดูกข้อที่ห้าเริ่มคด สะโพก เอียง เข่าโก่ง เนี่ยแม่ก็เลยตัดสินใจวันนั้นเลยว่าให้น้องตัดรองเท้ากับคุณหมอ คือเดิมทีแม่ก็คือเดินกับลูกด้วยเดินขนานกันไม่เคยมองว่าลูกเท้าเป็นยังไง แต่ลูกอาจจะมีการบ่นตั้งแต่เด็กๆว่าเดินแล้วเมื่อยมาม่าหนูเมื่อย หนูเมื่อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจที่เออเด็กก็คือเป็นปกติ แต่พอมาปรึกษาหมอก็คือเกี่ยวกับคือสรีระของเด็กผิดปกติ มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเมื่อย แล้วพอลูกใส่รองเท้าแล้วลูกรู้สึกยังไง
ก็มันก็สามารถเดินได้นานขึ้นค่ะ
ระยะเวลาที่หาคุณหมอนี่รู้สึกจะประมาณเกือบสี่ปี ทุกครั้งที่คุณหมอกลับมานั่งเอ็กซเรย์ดูค่ะ ก็จะมีผลที่ดีขึ้น กระดูกน้องก็จะเริ่มตรงขึ้น คือทุกวันนี้ณปัจจุบันนี้เข่าจากการที่โก่งอ่ะ คือเริ่มตรงขึ้น ก็รู้สึกดีอะค่ะ สะโพกก็ดีขึ้น ทุกอย่างคือแนวโน้มไปทางที่ดีตลอด แม่ก็คิดว่าจะให้น้องใส่ไปเรื่อยๆ
ในชีวิตประจำวันนะคะน้องมิลาใส่ใส่บ่อยแค่ไหนคะในเดินในโรงเรียน
ก็ ทุกวันค่ะตอนช่วงเช้าแล้วก็กลับบ้านมา
ช่วงเช้าใส่ในห้องเรียนด้วย
ใส่ในห้องเรียนด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกคุณครูเขาว่าน้องก็ต้องขอใส่ก็มีเอกสารจากคุณหมอไปใบรับรอง คุณครูก็ให้ใส่ ระหว่างวันทั้งวันเข้าห้องเรียนตลอด
นะคะ
คือจริงๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าลูกเรามีปัญหามีปัญหา ส่วนในตัวคุณแม่เองเนี่ยคนเล็กอ่ะตอนแรกพาพี่สาวเขามา คนเล็กก็มาด้วย คนเล็กก็เอาเอ็กซเรย์เลย คือเบื้องต้นเราไม่รู้คือแค่เอ็กซเรย์ไปก่อน แล้วค่อยดูผลว่าเป็นยังไง แต่ถ้าอย่างของน้องคนเล็กอ่ะ เอ็กซเรย์มาก็ต่างกันแค่มิลนิดๆ แต่แม่ส่วนตัวแม่คือก็ให้ใส่เพื่อป้องกันระยะยาว แล้วส่วนเพื่อนๆผู้ปกครองที่โรงเรียนเนี่ยแม่ก็จะแค่บอกเขาว่าเฮ้ยลองไปเอ็กซเรย์ดูเพราะเราไม่เราไม่รู้ว่าลูกเราผิดปกติไหมหรือลองสังเกตลูกตัวเองว่า ขาล้มไหม สรีระการนอนหรือว่าชีวิตประจำวันบ่นเมื่อยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมาลองหาคุณหมอดูมาปรึกษาเบื้องต้นก่อนก็ได้ส่วนคุณแม่เนี่ยน้องก็ จะแนะนำเพื่อนที่โรงเรียน ก่อนที่จะแนะนำเพื่อนเนี่ยแม่ก็ต้องมาลองก่อนพอตัวแม่ลองเนี่ยรู้สึกว่ามันดี แม่ก็แนะนำเพื่อนมาตอนนี้ก็ หลายคนแล้วเนาะ โหยหกเจ็ดคนได้แล้วค่ะ feedback ทุกคนก็ดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาขอบคุณแม่ที่ว่าเออแนะนำลูกเขาให้แบบดีเพราะทุกคนจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเด็กจะเป็นโรคอย่างนี้กันเยอะคือเหมือนเท้าล้มไม่มีอุ้งเท้า และทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่ากระดูกลูกก็ดีขึ้นแล้วการเดินก็จะเด็กก็จะไม่บ่นว่าเมื่อยเท้าอย่างเงี้ย การเล่นกิจกรรมกีฬาก็จะง่ายขึ้นกับชีวิตประจำวันของเขา